ตอน ตำนานพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ท่ามกลางแผ่นดินอีสานใต้เมื่อกว่า สองร้อย ปีก่อน ดินแดนแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยป่าใหญ่ สายน้ำ และหมู่บ้านเล็กๆ ของผู้คนหลายเชื้อสาย ในยุคที่สยามกำลังสร้างความมั่นคงของแผ่นดินตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ถือกำเนิดวีรบุรุษผู้หนึ่ง บุรุษผู้จะกลายเป็นรากฐานให้กำเนิดเมืองสุรินทร์อย่างเป็นทางการ เขาคือ พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ก่อนที่ชื่อเสียงของท่านจะเป็นที่จดจำ ชายผู้นี้เป็นเพียงหลวงสุรินทร์ภักดี ขุนนางท้องถิ่น ผู้มีความกล้าหาญและชำนาญช้างอย่างไม่มีใครเทียบ เรื่องเล่าว่า เขาสามารถฝึกช้างป่าได้ ด้วยสายตาอันมั่นคง และเป็นผู้รวบรวมกำลังผู้คนให้มีระเบียบ วินัย ราวกับนักรบที่เกิดมาเพื่อปกป้องบ้านเมือง ครั้งหนึ่ง เมื่อสยามต้องการช้างศึกจำนวนมาก เพื่อนำมาเสริมกำลังในกองทัพ หลวงสุรินทร์ภักดี ได้ถวายช้างพลายคู่ใจ พร้อมฝีมือในการควบคุมและจับช้างป่า จนได้รับพระราชทานบำเหน็จ และความไว้วางใจจากราชสำนักกรุงธนบุรี ตำนานเล่าต่อว่า ในกองทัพสยาม ช้างศึกที่เขามอบให้นั้น มิได้เป็นเพียงสัตว์รบ แต่กลับเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี และพลังของผู้คนถิ่นสุรินทร์ที่พร้อมสละแรงกายแรงใจเพื่อผืนแผ่นดินสยาม ด้วยความกล้าหาญและความภักดี พระเจ้าตากสินมหาราชจึงโปรดเกล้าให้เขาเลื่อนบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็น พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เจ้าเมืองคนแรกแห่งเมืองสุรินทร์ นับเป็นการกำเนิดอย่างเป็นทางการของเมืองที่ต่อมาจะเป็นบ้านของช้างใหญ่และผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ แต่เกียรติยศนี้หาใช่เพียงผลจากความชำนาญช้างเท่านั้น หากยังมาจากความสามารถในการปกครอง การรวมคนต่างเผ่าพันธุ์ ทั้งส่วย เขมร กุย และลาว ให้เป็นหนึ่งเดียวใต้ธงเมืองสุรินทร์ ในตำนานชาวบ้าน บางคนกล่าวว่า พระยาสุรินทร์มีจิตวิญญาณผูกพันกับช้างศักดิ์สิทธิ์ ช้างมิได้เป็นเพียงสัตว์คู่กาย หากยังเป็นผู้พิทักษ์แผ่นดิน ทุกก้าวที่ท่านเดินพร้อมด้วยช้างคู่ใจ คือการประกาศให้โลกรู้ว่า ดินแดนแห่งนี้คือแผ่นดินของผู้กล้า จากหมู่บ้านเล็กๆในป่าลึก ค่อยๆก่อร่างขึ้นเป็นเมืองสุรินทร์ มีป้อมเมือง มีตลาด และวัดวาอาราม เป็นศูนย์รวมความเชื่อ ศูนย์กลางการค้าและการปกครอง รากฐานที่พระยาสุรินทร์วางไว้ ยังคงส่งต่อสืบมาในทุกลมหายใจของชาวสุรินทร์จนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้ แม้พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางจะลาลับไปนานแล้ว แต่เรื่องราวของท่านยังคงดำรงอยู่ในความทรงจำของลูกหลาน ผ่านอนุสาวรีย์ ผ่านตำนาน ผ่านงานช้างที่เป็นเอกลักษณ์ของเมือง เป็นเสมือนเครื่องเตือนใจว่า สุรินทร์มิได้เป็นเพียงเมืองช้างใหญ่ แต่ยังเป็นเมืองแห่งเกียรติยศ ความภักดี และความกล้าหาญ นี่คือ ตำนานพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง วีรบุรุษผู้วางรากฐานให้เมืองสุรินทร์รุ่งเรืองอยู่คู่แผ่นดินสยาม
ตอน ยุคต้นรัตนโกสินทร์เมืองหน้าด่าน ต้นกรุงรัตนโกสินทร์คือยุคแห่งการเฟื้องฟูบ้านเมือง หลังผ่านสงครามแผ่นดินเสียกรุงศรีอยุธยามาไม่นาน ราชสำนักสยามต้องสร้างเสถียรภาพทางภายใน และป้องกันภัยจากชายแดนรอบด้าน ทางตะวันออกเฉียงใต้ สุรินทร์กลายเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญ เมืองที่ไม่ใช่เพียงบ้านของช้างใหญ่ แต่คือเมืองหน้าด่าน ที่ขวางกั้นศัตรูจากแดนเขมรและลาว เมืองสุรินทร์ในเวลานั้นยังเล็กและซ่อนอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ สายน้ำและทุ่งกว้าง แต่ตำแหน่งที่ตั้งกลับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะเป็นเส้นทางผ่านไปยังแดนกัมพูชาและลาว จึงถูกกำหนดให้เป็นเมืองกันชน เฝ้าระวังศัตรูที่อาจเคลื่อนทัพเข้ามา เจ้าเมืองสุรินทร์คือผู้ควบคุมทั้งกำลังคน กำลังช้าง และการป้องกันชายแดน เมื่อมีศึกก็ต้องระดมช้างศึกและกองทัพชาวบ้านออกไปต้านทัพ เมื่อมีภัยก็ต้องส่งข่าวถึงกรุงเทพให้ทันการ ในทุกจังหวะก้าวของประวัติศาสตร์ สุรินทร์จึงไม่ใช่เพียงเมืองเล็กๆ แต่เป็นด่านแรกที่แบกรับแรงประทะแทนราชธานี เบื้องหลังเรื่องราวการศึก ยังมีชีวิตผู้คนที่ต้องปรับตัวให้อยู่รอด ทั้งชาวกุย ผู้ชำนาญช้าง ชาวเขมรที่รักษาความเชื่อดั้งเดิม ชาวสวยที่คอยส่งสวยช้าง และชาวลาวที่อพยพมาตั้งถิ่นฐาน พวกเขาทุกคนถูกล้อมรวมเข้าเป็นกำลังของเมืองสุรินทร์ กำแพงมนุษย์ที่ค้ำจุนแผ่นดินสยาม เรื่องเล่าขานกันว่า เมื่อศัตรูเคลื่อนทัพใกล้ชายแดน เจ้าเมืองสุรินทร์จะส่งช้างศึกคู่ใจนำหน้า พร้อมเหล่านักรบผู้ห้าวหาญ ภาพของช้างที่เหยียบพื้นดินสะเทือน กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องและข่มขวัญศัตรู อย่างไรก็ตาม เมืองหน้าด่านมิได้มีเพียงเรื่องรบ แต่ยังเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยน ทั้งการค้า สินค้าจากเขมรจากลาว ไหลเวียนเข้ามาสู่ตลาดบ้านเมือง เกลือ ข้าว ปลา เครื่องจักสาน ทุกอย่างสะท้อนให้เห็นว่าความรุ่งเรืองอาจเติบโตได้แม้ในเงาของสงคราม ในค่ำคืนสงบ ผู้เฒ่าจะเล่าขานให้เด็กๆฟังถึงวีรกรรมของบรรพชน เล่าถึงช้างศึกคู่บ้าน เล่าถึงการเฝ้าชายแดนไม่ให้ศัตรูย่างกราย ตำนานเหล่านี้กลายเป็นสายใยแห่งความภาคภูมิใจที่หล่อเลี้ยงใจผู้คนท่ามกลางความไม่แน่นอนของยุคสมัย ในประวัติศาสตร์ต้นรัตนโกสินทร์มีเมืองมากมายที่รับบทเป็นแนวป้องกัน แต่สุรินทร์แตกต่างออกไป เพราะไม่ใช่เพียงป้อมปราการ แต่คือหัวใจแห่งช้างศึก เมืองที่มีกำลังสัตว์พิเศษค้ำจุนบารมีของสยาม นี่คือบทบาทของสุรินทร์ในฐานะเมืองหน้าด่านของยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น เมืองที่กลายเป็นเกราะกำบัง เมืองที่ยืนหยัดบนความเสียสละของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ และเมืองที่สืบทอดตำนานช้างศึกไว้ในทุกเส้นเลือดของแผ่นดิน สุรินทร์ไม่ใช่เพียงเมืองชายแดน แต่คือเมืองหน้าด่าน หัวใจแห่งความมั่นคงของสยามในยุคต้นรัตนโกสินทร์
ตอน ความรุ่งเรืองของการคล้องช้าง ณแผ่นดินอีสานใต้ ที่ราบสูงซึ่งถูกขนานนามว่า แผ่นดินแห่งช้างใหญ่ เสียงก้องของสัตว์ผู้ทรงพลัง ได้สะท้อนอยู่ในป่าใหญ่ตั้งแต่ครั้งโบราณกาล และที่นี่เองคือถิ่นที่กำเนิดตำนานการคล้องช้าง วิถีชีวิตที่ก่อร่างอัตลักษณ์ จนกลายเป็นเกียรติภูมิของชาวสุรินทร์ การคล้องช้างไม่ใช่เพียงการจับสัตว์ป่า แต่คือศิลปะแห่งการอยู่ร่วมระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดบนบก คือบทพิสูจน์ถึงความรู้ ความศรัทธา และหัวใจที่แข็งแกร่งของคนกุย นักปราบช้างผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นครูช้างของแผ่นดินนี้ บรรพชนเล่าขานว่าชาวกุยหรือกวย มีสายสัมพันธ์กับช้างมาตั้งแต่เกิด เด็กน้อยได้ยินเสียงก้องของโขลงตั้งแต่ยังอยู่ในเปลไกว หนุ่มสาวเรียนรู้ร่องรอยเท้า กิ่งไม้หัก และเสียงร้องที่บ่งบอกอารมณ์ ทุกครอบครัวมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับช้าง บางตระกูลถึงขั้นมีช้างคู่บ้าน ที่ถูกดูแลราวกับสมาชิกในครอบครัว การคล้องช้างจึงไม่ใช่เพียงการจับ แต่คือพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ก่อนออกป่า หมอช้างจะบวงสรวงต่อผีป่า ผีบ้าน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงสวด เสียงแคน และกลิ่นควันเครื่องบูชา เสมือนการประกาศต่อป่าใหญ่ว่า มนุษย์จะเข้าไปเจรจากับเจ้าป่าแห่งแผ่นดินนี้ด้วยความเคารพ เมื่อถึงฤดูกาลคล้อง ชายหนุ่มผู้กล้าจะรวมตัวกันเป็นคณะ พร้อมเชือกปอเหนียวที่ถักด้วยศรัทธา พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าดงพญาไฟ ติดตามร่องรอยด้วยสายตาที่แม่นยำ ราวกับอ่านหนังสือจากพื้นดิน และแล้วเสียงโขลงก็ดังสะท้อน ความตื่นเต้นพุ่งพล่านในทุกหัวใจ นี่คือมหกรรมแห่งชีวิตที่ชี้ชะตาความเป็นชายของชุมชน ภาพนักคล้องโผนเข้าสู่ช้างป่า การโยนเชือกคล้องที่ต้องแม่นดังศรปัก ทุกการเคลื่อนไหวไม่ใช่เพียงแรง แต่คือปัญญาและประสบการณ์ เพราะช้างคือผู้ทรงพลัง และมนุษย์ไม่อาจปราบได้ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว ช้างป่าที่ถูกคล้อง ไม่ได้ถูกทำร้าย หากแต่ถูกฝึกด้วยความอ่อนโยน เสียงเพลงกล่อม เสียงกระซิบของครูช้าง ทำให้สัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ยอมรับมนุษย์ และเมื่อผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ช้างเหล่านี้ก็กลายเป็นช้างศึก เคียงค่ายกษัตริย์ ออกศึกในสงคราม ปกป้องบ้านเมือง และก่อร่างตำนานแห่งชัยชนะ สุรินทร์จึงถูกเรียกว่าเมืองช้าง เพราะที่นี่ไม่เพียงแต่มีโขลงมากมาย แต่ยังเป็นดินแดนที่บรรพชนสามารถแปลพลังแห่งป่า กลายเป็นเกียรติภูมิทางการเมืองและวัฒนธรรม วันนี้แม้การคล้องช้างในป่าได้เลือนหายไป แต่ตำนานยังถูกเล่าผ่านงานประเพณีคล้องช้าง และมหกรรมช้างสุรินทร์ที่ผู้คนจากทั่วโลกต่างเดินทางมาเพื่อสัมผัส ไม่ใช่เพื่อชมการจับช้าง แต่เพื่อเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้างนั้น คือเรื่องราวของการเคารพกันและกัน และคือมรดกทางจิตวิญญาณที่ยังคงรุ่งเรืองเหนือกาลเวลา ช้างมิใช่เพียงสัตว์ แต่คือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความศรัทธา และความรุ่งเรืองของคนสุรินทร์ และนี่คือมรดกที่สืบต่อจากบรรพชนสู่ลูกหลาน เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า แผ่นดินนี้คือดินแดนแห่งช้างใหญ่
ตอนการเปลี่ยนผ่านในสมัยรัชกาลที่ห้า เสียงก้องจากกาลเวลา กลางศตวรรษที่ สิบเก้า แผ่นดินสยามเผชิญแรงกดดันจากโลกตะวันตก การปฏิรูปมิได้เป็นเพียงคำสั่งจากเบื้องบน แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนทุกหัวเมือง รวมถึงแผ่นดินสุรินทร์ ดินแดนช้างใหญ่ที่ถูกเรียกว่าเมืองหน้าด่านตะวันออกเฉียงใต้ การรวมศูนย์อำนาจ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงริเริ่มการปฏิรูประบบการปกครอง หัวเมืองต่างๆที่เคยมีเจ้าเมืองปกครองกึ่งอิสระ ต้องปรับเข้าสู่ระบบเทศาภิบาล สุรินทร์จากเดิมที่มีพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง สืบเชื้อสาย เริ่มถูกผนวกเข้าเป็นจังหวัดภายใต้การกำกับของข้าหลวงประจำมณฑลนครราชสีมา รางรถไฟและเส้นทางใหม่ สิ่งที่เปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนอย่างมหาศาลคือการมาของทางรถไฟสายอีสาน จากกรุงเทพสู่โคราช และค่อยๆขยายเข้าใกล้สู่ดินแดนสุรินทร์ จากที่เคยใช้เกวียนเดินทางเป็นสัปดาห์ กลับย่นเวลาเหลือเพียงไม่กี่วัน สินค้าใหม่ๆจากกรุง ผ้า เครื่องแก้ว เครื่องเหล็ก ไหลบ่าเข้ามา ขณะเดียวกัน ข้าวเปลือก ช้าง และหัตถกรรมพื้นเมือง ก็ถูกส่งออกไปสู่ตลาดที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ช้างจากสงครามสู่เศรษฐกิจ สุรินทร์เคยเป็นเมืองช้างเลื่องชื่อ ช้างคือกองกำลังรบ กำลังลากไม้ และคือเกียรติของเจ้าเมือง แต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า บทบาทของช้างเริ่มเปลี่ยนแปลง เมื่อสยามลดการใช้ช้างในกองทัพ และหันมาใช้ในเศรษฐกิจและการแสดงแสนยานุภาพ
งานคล้องช้างที่บ้านตากลาง กลายเป็นพิธีใหญ่ที่เชื่อมชุมชนเข้ากับส่วนกลาง ในสายตาชาวบ้าน ช้างมิเพียงเป็นสัตว์ ยังคือเส้นเลือดชีวิตที่ผูกพันกับวิถีคนสุรินทร์ ชีวิตชาวบ้าน การเผชิญโลกใหม่ ในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่ง ชาวบ้านเริ่มเห็นสิ่งแปลกตา คือข้าราชการในชุดสากล ขบวนม้า และรถไฟเหาะเหิน การเกณฑ์แรงงานและภาษีถูกปรับเปลี่ยน จากเดิมที่ส่งช้างหรือแรงงานแก่เจ้าเมือง กลับต้องส่งเงินตราให้ราชสำนักโดยตรง นี่คือโลกใหม่ที่ทำให้หลายครอบครัวต้องปรับวิถี บางคนหันสู่การค้า บางคนเข้ารับราชการตำรวจทหาร แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเพียงใด เสียงกลองยาวและพิธีบุญประเพณียังดังต่อเนื่อง เป็นการประกาศว่า ชุมชนยังหายใจด้วยหัวใจดั้งเดิม ความรู้และโรงเรียน อีกหนึ่งสิ่งที่รัชกาลที่ห้าวางรากฐานคือการศึกษา โรงเรียนประถมแห่งแรกๆในหัวเมือง ถูกสร้างขึ้นใกล้วัด เด็กสุรินทร์เริ่มได้เรียนภาษาไทยกลาง ควบคู่กับภาษาท้องถิ่น นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้คนก้าวเข้าสู่ความเป็นพลเมืองของรัฐสมัยใหม่ แต่ในขณะเดียวกัน กูปราสาท ศาลปู่ตา และภาษาโบราณ ก็ยังถูกสืบสานอยู่เคียงข้าง เป็นร่องรอยว่า การเปลี่ยนผ่านมิใช่การลบเลือน แต่คือการทับซ้อน การทูตและการรักษาเอกราช ในระดับโลก สยามเผชิญแรงกดดันจากมหาอำนาจอาณานิคม รัชกาลที่ห้าใช้ทั้งการทูตและการปฏิรูปเพื่อรักษาเอกราช และหัวเมืองชายแดนอย่างสุรินทร์มีบทบาทสำคัญ เพราะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศส นี่คือดินแดนที่ถูกจับตามอง และคือหลักประกันความมั่นคงของชาติ บทสรุป สายใยแห่งการเปลี่ยนผ่าน สมัยรัชกาลที่ ห้า คือห้วงเวลาที่โลกเก่าและโลกใหม่ประสานกัน ในสุรินทร์ช้างยังเดินเคียงหมู่บ้าน ทุ่งนาเขียวขจี แต่ในขณะเดียวกัน เสียงหวูดรถไฟและระเบียบราชการใหม่ ได้หล่อหลอมให้ผู้คนเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกสมัยใหม่ นี่คือบทเรียนจากการเปลี่ยนผ่าน ที่ทำให้ดินแดนสุรินทร์ไม่เพียงอยู่รอด หากยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาจนถึงปัจจุบัน ตอน เศรษฐกิจการเกษตรและการค้า แผ่นดินสุรินทร์มิได้มีเพียงเรื่องราวของสงคราม ปราสาท หรือบุญพิธีศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นดินแดนที่ชีวิตผู้คนหล่อเลี้ยง โดยผืนดินและน้ำมาช้านาน เศรษฐกิจการเกษตรและการค้า คือหัวใจของการดำรงอยู่ และเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมท้องถิ่นให้รุ่งเรือง ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ถูกยำด้วยฝ่าเท้าและกีบเท้ามาหลายชั่วอายุคน ชาวบ้านสุรินทร์ยุคโบราณ เรียนรู้วิธีจัดการน้ำ ฝนที่มาช้า น้ำท่วมที่มาเร็ว ทุกหยดน้ำคือชีวิต ทุกแปลงนาคืออนาคต ข้าวเหนียวคือเสบียงแห่งชีวิต ไม่เพียงเลี้ยงท้อง หากยังเลี้ยงใจ ใช้ในพิธีกรรม งานบุญ และการเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติ เมื่อใดที่ฤดูการเก็บเกี่ยวมาถึง หมู่บ้านก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และกลิ่นฟางใหม่ แต่อาหารไม่ได้หยุดอยู่แค่ในครัวเรือน สุรินทร์ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมคาบสมุทรอินโดจีนกับอาณาจักรโดยรอบ พ่อค้าเกวียนบรรทุกเกลือ ข้าว เครื่องปั้นดินเผา และผ้าทอ แลกเปลี่ยนกับลูกแบด เครื่องประดับและโลหะมีค่า เกวียนไม้เคลื่อนช้าแต่มั่นคง พ่อค้าบางคนใช้เวลาเป็นเดือนเพื่อเดินทางจากหมู่บ้านสู่เมืองใหญ่ และจากเมืองใหญ่สู่ดินแดนโพ้นทะเล เส้นทางการค้าเหล่านี้ไม่เพียงขนสินค้า หากยังขนเรื่องราว ความเชื่อ และวัฒนธรรมมาสู่ผืนดินสุรินทร์ ในทุกครัวเรือน หัตถกรรมคืออีกหนึ่งเสาหลักของเศรษฐกิจ หญิงชาวบ้านนั่งหน้ากี่ทอผ้า ลายผืนผ้าที่เธอทอมิใช่เพียงสิ่งห่มกาย แต่คือรหัสแห่งอัตลักษณ์ บอกเล่าถึงกลุ่มชาติพันธุ์ เรื่องเล่า และร่องรอยของความทรงจำ และยังมีเศรษฐกิจช้าง สุรินทร์คือแผ่นดินของช้างใหญ่ การจับช้าง ฝึกช้าง และแลกเปลี่ยนช้าง คือหนึ่งในเสาหลักที่ทำให้ผู้คนที่นี่เป็นที่รู้จักไกลเกินกว่าชายแดน การค้าช้างไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังสร้างเกียรติภูมิและศักดิ์ศรี ลองจินตนาการตลาดโบราณริมคูเมือง กลิ่นข้าวคั่วและปลาแห้ง แสงสะท้อนจากลูกแบดแก้วสีสันสดใส เสียงพ่อค้าเขมร พ่อค้าลาว และพ่อค้าส่วย ผสมผสานเป็นท่วงทำนองเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีชีวิตชีวา เศรษฐกิจการเกษตรและการค้ามิได้หมายถึงเพียงการแลกเปลี่ยนปัจจัยสี่ หากคือการเชื่อมโยงผู้คน วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ คือสายใยที่ผูกพันอดีตกับปัจจุบัน และยังคงส่งเสียงก้องมาถึงวันนี้ว่า ความรุ่งเรืองของแผ่นดินสุรินทร์มิได้เกิดจากอำนาจใดเพียงฝ่ายเดียว หากมาจากแรงมือชาวนา เสียงล้อเกวียน และก้าวย่างของพ่อค้าที่ร่วมกันขับเคลื่อนประวัติศาสตร์
ตอน อัตลักษณ์ชาติพันธุ์และภาษา แผ่นดินสุรินทร์เป็นผืนดินที่สายน้ำและป่า ผูกพันกับผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ส่วย เขมร กูย ลาว แต่ละกลุ่มมีภาษาเฉพาะ ตัวตนเฉพาะ และมรดกทางวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำกัน อัตลักษณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่สืบทอดผ่านหลายชั่วอายุคน ผ่านคำพูด เพลง และพิธีกรรมที่ผูกพันกับชีวิตประจำวัน ภาษาพูดและบทสนทนา ภาษาท้องถิ่นไม่ใช่เพียงเครื่องมือสื่อสาร แต่เป็นกระจกสะท้อนความคิดและวิถีชีวิต เด็กส่วยเรียนรู้คำพูดจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน คำสั่งสอน คำสวด คำเปรย ทุกถ้อยคำสะท้อนโลกทัศน์เฉพาะของชนเผ่า บางคำไม่มีคำแปลตรงในภาษาไทยกลาง แต่เต็มไปด้วยรสชาติของป่าทุ่งและแม่น้ำที่พวกเขาอาศัยอยู่ ชุดและเครื่องประดับ การแต่งกายและเครื่องประดับ เป็นอีกหนึ่งรหัสของอัตลักษณ์ ชาวกูยสวมผ้าทอมือสีสดลวดลายซับซ้อน หญิงเขมรประดับลูกบัตรแก้วหลากสี ทุกการแต่งกายคือภาษาหนึ่งของตัวตน บอกเล่าว่าพวกเขาเป็นใคร และในพิธีบุญประจำปี หรือเทศกาลสังเวยบรรพชน เครื่องแต่งกายเหล่านี้ร่วมส่งเสียงกับเพลงระนาดและกลอง สร้างจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนใคร การสืบทอดอัตลักษณ์ไม่ใช่เรื่องเดียวกันกับการพูด แต่ยังอยู่ในพิธีกรรม พิธีบูชาป่าและต้นไม้ใหญ่ของกูย พิธีบุญประเพณีของเขมร คือเครื่องมือที่รวมผู้คนเข้าด้วยกัน สวนคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ ขนบ และความเชื่อ เสียงสวด เสียงเพลง และกลิ่นธูปเทียน ล้วนเป็นภาษาของจิตวิญญาณที่พูดข้ามภาษาและเชื้อชาติ การปรับตัวและการผสมผสาน แต่โลกไม่หยุดนิ่ง การศึกษา การค้าขาย และการเคลื่อนย้ายผู้คนทำให้ภาษาและวัฒนธรรมต้องปรับตัว บางคำส่วยรวมเข้ากับภาษาไทยกลาง บางเพลงเขมรถูกดัดแปลงให้เข้ากับเทศกาลระดับชาติ แต่แก่นแท้ของอัตลักษณ์ยังคงอยู่ เหมือนรากไม้ลึกใต้ดิน ที่แม้เผชิญพายุก็ยังยึดมั่นอยู่กับผืนดินเดิม การเรียนรู้และอนาคต โรงเรียนและชุมชนร่วมกันรักษาภาษาและวัฒนธรรม การสอนภาษาท้องถิ่นให้เด็กและเยาวชน การจัดเวิร์กช็อปดนตรีพื้นบ้าน การฟื้นฟูประเพณีและพิธีกรรม คือการลงทุนในอนาคต เพื่อให้ภาษาและอัตลักษณ์ไม่สูญหาย และผู้คนรุ่นใหม่ เรียนรู้ที่จะภูมิใจในความแตกต่างของตน บทสรุป เสียงของอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ชาติพันธุ์และภาษาท้องถิ่น ไม่ใช่เพียงอดีต แต่คือชีวิตที่ยังหายใจอยู่ในวันนี้ เป็นรากฐานที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เป็นสายใยที่ผูกผู้คนเข้ากับผืนดิน และเสียงหัวเราะ เสียงเพลง เสียงระนาด ยังคงก้องกังวาน สอนเราว่าความแตกต่างคือความงดงาม และภาษาคือหัวใจของตัวตน